เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Spotlight Thailand นะคะ จากช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของปัญหาคนต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะคะก็จะมีปัญหากระจุกกระจิกถึงปัญหาใหญ่ๆ
ครับ
ทีนี้เรียนถามพี่โจ้ค่ะว่าคนต่างด้าวที่เขาเข้ามาทำงานในบ้านเราเนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้างคะ
ครับ ก็อยู่ในวงจรธุรกิจที่ให้บริการกับนักท่องเที่ยว หลักๆสมมุติเราไปเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ
ถ้าเป็นกรุงเทพอ่ะไปเส้นสุขุมวิท
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะต่างชาติเยอะเอาซอยนานาถ้าจำไม่ผิดก็สุขุมวิทซอย 3มีอะไรบ้างล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โรงแรมพอมีโรงแรมคนไปพักเสร็จหิวข้าวก็ต้องไปร้านอาหาร
ค่ะ ร้านอาหาร
พอกินอาหารเสร็จปุ๊บอยากเดินช้อปปิ้งซื้อของก็มีร้านขายของ
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมว่ากันไปนาฬิกาอะไรก็เยอะแยะไปหมด
อืมอืม ค่ะ
อยู่ในวงจรเหล่านี้แหละมันไม่ได้เป็นเฉพาะที่กรุงเทพเป็นทุกที่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
ที่มีคนต่างด้าวเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจ
ค่ะ
ทีเนี้ยคิดง่ายๆเอาเป็นร้านอาหารก่อน
อืม
ขอยกตัวอย่างที่ซอยนานาเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าปัญหาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ชัดอืมอืม
นะครับ ประเทศที่อยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าอาหรับส่วนใหญ่เขาจะใช้ภาษาอาหรับิก
อืม ค่ะ
ซึ่งคนไทยน้อยคนมากที่จะพูดได้
อืมอืมอืม
และที่สำคัญโดย nature ของคนที่มาจากอาหรับเนี่ยเขาอยากคุยกับคน
อาหรับด้วยกันเนาะอืม
ใช่เขาค่อนข้างที่จะเชื่อกันมากกว่าเหมือนเราไปเมืองนอกถ้าเราเจอคนไทยร้านอาหารไทยเรารู้สึกดีกว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ
ทีเนี้ย กฎหมายไทยก็ไม่ได้เอื้อ ให้คนเหล่านั้นที่เป็นคนอาหรับแท้ๆหรือว่าคนปากีสถานคนอินเดียเนี่ยมาทำอาชีพ
ค่ะ
ที่ ควรที่จะทำได้นึกออกไหม
อืมอืมอืม
อาทิยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะร้านอาหาร
ค่ะ อืม
เมื่อกี้เราก่อนเข้ารายการเราพี่คุยกับท่านผอ.จัดหางานที่ภูเก็ตให้ฟัง
ค่ะ
ท่านก็อธิบายหลายเรื่อง
อืม
น้ำก็ได้ยินนะ
ค่ะ
อาชีพที่ห้ามที่มหัศจรรย์อันหนึ่งเขาเรียกว่าขายของหน้าร้าน
อืมอันนี้คือห้ามไม่ให้คนต่างด้าวทำค่ะ
นะอันงานที่ห้ามเดี๋ยวขอทำความเข้าใจก่อนจัดหางานกรมการจัดหางานจะเป็นคนกำหนด
ค่ะ อืม
ว่าอาชีพอะไร
ค่ะ
ที่ต่างด้าวห้ามทำ
อืม
ไม่ใช่ให้ทำนะ
ค่ะห้ามทำไม่ได้อืม
ห้าม อย่างที่บอกช่างตัดผมไม่ได้ มัคคุเทศก์ไม่ได้
ไม่ได้
และอีกประเภทหนึ่งคือขายของหน้าร้าน
อืมอันนี้ก็ไม่ได้
ทีนี้เมื่อกี้ที่เราได้คุยกับท่านผอ.ไปท่านก็บอกว่าขายของหน้าร้านมันคืออะไร
อืม อืม
ท่านบอกโอเคสมมติคนอาหรับมาเป็นเด็กเสิร์ฟได้ไหม
ค่ะ อืม
เป็นเด็กเสิร์ฟเอาง่ายๆก่อนเป็นได้ไหมอยากมาเป็นก็มาเป็นแต่ถ้ารับสตังค์ปุ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะได้ไหมคะห้ามไหมคะ
ก็เรียกว่าขายของหน้าร้านเลย
อ๋ออันนี้คือคำนิยามของขายของหน้าร้านอืม
ก็ห้าม รับตังค์ห้ามเก็บเงิน
เพราะมีการซื้อขายอืม
ใช่ห้ามเก็บเงินเมื่อกี้เราก่อนเข้ารายการยังแซวกันเลยเอาปากคาบได้ไหม
ค่ะ เออ
เอาใส่กระป๋องได้ไหม
เพราะห้ามใช้มือรับเงินอืม
คือยังไงก็ตามแต่ห้ามอยู่แล้วท
อืม
ี เนี้ย ด้วยกฎหมายที่ มันไม่ชัดเจน
อืม
นะครับแล้วมันไม่เอื้อต่อการลงทุน
ค่ะ
ต่อให้คนพวกนี้ทำให้ถูกก็ตามแต่
อืม ค่ะ
มันก็ผิดอยู่ดีโอเค
อืม
อาชีพที่ห้ามเราก็มี
ค่ะ
ลักษณะงานที่ห้ามเราก็มี
อืม
นี้ยังไม่รวมกฎหมายที่ตม.
อืม
ก็คือ ตำรวจที่ดูแลเรื่องตรวจคนเข้าเมืองเขาถือไว้อีก
ค่ะ กำหนดไว้อีก
ประเภทของวีซ่าห้ามทำงานถือวีซ่านักท่องเที่ยวถือวีซ่าประเภทนี้ห้ามทำงาน
อืม ค่ะ
ซึ่งมันพันกันไปหมด
อืมอืม
แต่สิ่งที่คนทั้งประเทศเห็นเวลาเราเดินทางไปเมืองท่องเที่ยวในบ้านเรา
ค่ะ
เล็งพิกัดไปที่ซอยนานาด้วยเหตุผลว่าตัวอย่างค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ อืม
และมีหลายหน่วยงานที่เข้าไปดูแล มันค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างที่ผมนำเรียนก็คือว่าถ้ากฎหมายมันไม่เอื้อ
ค่ะ
แต่คนต่างด้าวเขายังทำงานอยู่
อืม
คนไทยเราเดินเข้าไปเราก็เห็น
อืมค่ะ
ขายของก็ขาย
เออ
อย่างเมื่อวานไปซอยนานา
ค่ะ
บางคนก็เอานาฬิกาปลอม
อืม ค่ะ
ก๊อปปี้ดีกว่าไม่ใช่ปลอมนาฬิกาก๊อปปี้
อืมอืม mirror เก็บ mirror
ไม่รู้ว่าเกรดไหนนะครับโลเล็กขายเพียบสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เพียบ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คน ขายของที่เป็นต่างด้าว
อืม
เพียบ
ค่ะ
เข้าไปนั่งกินกาแฟในร้านอาหรับ
ก็เจอ
ก็เจอก็ยังบอกจะกินกาแฟเนี่ยเขาก็ให้ไปนั่งรอก็จับไม้จับมือให้ทิปจ่ายตังค์เขาก็มารับเงินปกติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ถามว่าเขาผิดไหม
อืมอืมอืม
ถ้าตามกฎหมายผิดแน่นอน
ค่ะ
แต่ถามว่า ถ้าเราปรับเรื่องพวกนี้ให้มันถูกล่ะ
อืม อืมอืม
มันจะทำยังไง
ทำได้ไหมอะ
ทำได้ยาก
ค่ะ
ซึ่งมันมีกระบวนการเยอะ
อืมอืม
นะครับเอาไว้พูดในช่วงท้ายของรายการ
ค่ะ
ทีเนี้ย มันเลยเกิดคำถามว่าเวลาเราไปเจอคนต่างด้าวที่ทำงานในหลายระนาบแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐทำอะไรอยู่
อืมอืมเพราะจริงๆ อย่างที่พี่โจบอกคือเป็นอาชีพที่เขาสงวนไว้ให้คนไทย เขามีตัวบทเขียนเลยเป็นลายลักษณ์อักษรว่าห้ามทำแต่เราก็ยังเห็นคนที่ทำอาชีพเหล่านี้
ใช่ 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 เกิดขึ้นได้เพราะอะไร
อืม
นั่นก็คือว่าคนต่างด้าวยืนยัน
อืม
จ่ายสตังค์
อืม
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เล็งพิกัดที่เดิมขอเป็นแค่ซอยนานาเฉพาะซอย3กับซอย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
5นะครับสุขุมวิทซอย3และสุขุมวิทซอย 5ประมาณการว่ามีคนต่างด้าว
ค่ะ อืม
ที่ลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมาย
ค่ะ
อยู่ประมาณ 3,000 คน
อืมโอ้อันนี้คือแบบผิดกฎหมายนะคะอืม
ใช่ก็คือกฎหมายเราไม่เอื้อให้เขาทำนั่นแหละ
อืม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 ค่ะ
มันก็ผิดใช่ไหมล่ะ
มันก็เลยกลายเป็นผิด
เราลองกฎหมายเราเอื้อเขาก็ไม่ผิดแต่ตอนนี้กฎหมายมันไม่เอื้อ
ค่ะ อืม
ทั้งลงทุนก็พยายามจะลงทุนนักท่องเที่ยวอาหรับก็อยากจะเจอคนอาหรับ
ค่ะ อืม
เมื่อกฎหมายบ้านเรามันไม่เอื้อเขาก็เลยผิดกฎหมายมีอยู่ 3,000 คนโดยประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยโดนเก็บสตังค์
อืมอืมค่ะ
ร้านทุกร้านที่มีคนต่างด้าวเป็นเจ้าของ
ค่ะ
และมีคนต่างด้าวทำงาน
ใครเก็บอะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
อันนี้เขากล่าวหามา
ค่ะเขาเล่ามา
ชัดเจนว่า เขาเล่ามาและดันมีหลักฐานด้วย
โอ้
นะฮะ เอาทีละเรื่องอ่านโพยให้ฟัง เดี๋ยวเฉลี่ยก่อน1ร้านถ้าเป็นร้านอาหารเล็กๆมีสัก 4-5 โต๊ะจะต้องเสียสตังค์ให้กับเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่โดยเฉลี่ยตั้งแต่ 20,000 ถึง 80,000 บาท
อันนี้คือร้านเล็กๆอืม
ต่อเดือน ก็จะมีคนมาเก็บ
ค่ะ
ทุกเดือน
อืม
เขาบอกว่าเขาจะโดนเก็บอยู่โดยเฉลี่ยประมาณ9หน่วย
ค่ะ 9หน่วยเลยเหรอคะ
9หน่วยงานนะครับเรื่องปกติฮะที่ภูเก็ตเคยโดน26มาแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ9หน่วยนี่คือหน่วยละ10,000 บาท
ไม่ใช่ยอดรวม
อ๋อยอดรวมตกใจมาก
นะอันนี้ยังไม่เข้าสู่วงการคนเดินโพยฮะเดี๋ยวพี่ให้ความรู้ไม่ต้องห่วงทีนี้
ค่ะ ค่ะค่ะยัง ค่ะ
หน่วยงานที่มาเก็บหลักๆคือ
อืม
อย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายครั้ง
อืมอืม
เวลาจะเก็บสวย
อืม
หรือต้องการทำเขาเรียกทำรายการ
ค่ะ
หลักๆก็ต้องดูแลพื้นที่ก่อน
อืม ค่ะ
ถ้าในสุขุมวิทซอย3และสุขุมวิทซอย5ก็ต้องหันไปดูที่สน.ลุมพินี
อืม อืมอืมอืม
ว่ากันว่าจ่ายลุมพินี 5,000 แน่นอน ต่อหัวต่อคน
ค่ะ
ต่างด้าว
ค่ะ
คิดเล่นๆก่อนนะ
ค่ะ
คิดเล่นๆอันนี้เขากล่าวหามา
อืม อืม
แบบมีหลักฐาน
ค่ะ อืม
5,000 ต่อหัวต่อคน
ค่ะสองซอยนี้
คูณสมมติคูณ 1,000 5,000 คูณ 1,000 ก็5 ล้าน
ค่ะ อืมต่อเดือนอืม
ต่อเดือนนะแต่ถ้ามี 3,000 คนก็15 ล้าน
ค่ะ
อันนี้เฉพาะต่างด้าว
อืม
ยังไม่รวม
ค่ะ
ประตูน้ำ
ค่ะ
ประตูน้ำไม่ใช่มีแต่ประตูน้ำโพลีคลินิก
ค่ะ
แต่เรามีแพลตินัม
อืมอืม
โฆษณาให้เลย
ค่ะ
มีแรงงานต่างด้าวอยู่บนแพลตินัมอีกกี่คนก็ไม่รู้
อืมอ๋อที่เราไปเดินช้อปปิ้งสาวๆไปแพตตี้กันบางคนที่คุยกับเราอาจจะไม่ใช่คนไทยอืม
ใช่ ใช่ใช่ คือ ส่วยแรงงานมันเป็นอะไรที่มันทำร้ายประเทศไทยนะ
อืมอืม
ประเทศเราเคยถูกจัดอันดับในประเทศที่ไปพัวพันเรื่องการค้ามนุษย์
ค่ะ
ซึ่งเราพยายามแก้กันแทบเป็นแทบตายแต่ก็ยังมีบางหน่วยงานที่ไปพันกัน
อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับกลับมานานาอีกนั่งรถไฟฟ้ากลับมานานาอีกรอบนึง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ เขาว่ากันว่าหน่วยงานที่รับสตางค์อันดับที่ 1ก็พื้นที่ลุมพินีแน่นอน
อืม อืม
นะครับ 5,000 บาท
อืมค่ะ
2 ตม.
อืม
ต้องมาดูที่ตม.ส่วนกลางเขาบอกว่าตม.รับ
อืม ค่ะ
5,000 ท่องเที่ยวก็รับไป 5,000 เขาว่ามาแต่มีหลักฐาน
อืมค่ะเขาว่ามาสามอันละอืม ค่ะอืม
ไม่อยากเอาให้ดูนะครับถามว่าเราเก็บกับธุรกิจอะไรมั่ง
ค่ะ อืมอืม
ราคาไม่เท่ากัน
อืมอืมอืม
นี่บอกโดยเฉลี่ยเนี่ยสมมุติว่าผู้ประกอบการในซอยนานามีสัก 1,000 ราย
ค่ะ
เฉลี่ยล้านละ 80,000
อืม โอ้
คูณสิ
คูณเข้าไปนะคะ
80 ล้าน
8,000อุ้ยเลขศูนย์เต็มไปหมดเลยค่ะ
80 ล้านต่อเดือน
อืมค่ะ หนักหนาอยู่นะคะหนักหนาสำหรับผู้ที่ต้องจ่ายอืม
80 ล้านต่อเดือน ใช่ ทีเนี้ย มันพันกันไปหมดฮะในซอยนั้นมีทั้ง
อืม
สิ่งผิดกฎหมายโอเคของละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
แรงงานที่ทำงานโดยผิดกฎหมาย
ค่ะ
ขายบาลากุหรือว่าชิชาอันนี้ไม่รู้จักใช่ไหม
อืมอืมที่เขาไม่ให้ขายรู้จักค่ะรู้จักค่ะ
โอเค และมีดิสโกเทคซึ่งถามว่าทั้งหมดทั้งปวงมันคือสิ่งเลวร้ายไหมในมุมผมว่ามันไม่ใช่
อืม อืมอืม อืมอืม
เขาต้องการอาชีพ
ค่ะ อืม
แต่เราไปสร้างกฎ
ค่ะ
ไว้เพื่อที่จะ
อืม
ไม่ให้เข้ามาประกอบอาชีพหรือมาลงทุน
ค่ะ
นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเขามา support เราเก็บภาษี
อืม
มันคือองค์ประกอบของการที่ทำให้ธุรกิจมันเดินไปข้างหน้าได้ประเทศเรามีเงินตราเข้าประเทศ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าไอ้เงินที่ถูกดึงออกไปจากระบบจริงๆเนี่ย
อืม
มันกลับไปอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่รัฐ
อ๋อ
ที่กล่าวหาท่านก็จะมี 1ตม.นะฮะ
อืมอืม ค่ะ
ท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็สน.ลุมพินี
ค่ะ
ฝากถึงสน.ลุมพินีผมต้องการเจอท่านสารวัตรนาวิน
ค่ะ
ได้ข่าวว่าท่านย้ายมาจากห้วยขวาง
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ลุมพินี
ค่ะ
ยืนคู่กับท่านผู้กำกับถ้าจำไม่ผิดผู้กำกับท่านนักเรียนในร้อยรุ่น 52นะครับก็ไม่
อืม ค่ะ มีรุ่นด้วย
อะไรนะครับ
ค่ะมีทราบรุ่นด้วยค่ะค่ะ
ครับก็จะเอาเลขเบอร์บัญชีท่านไหมล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องนะ
ค่ะ
อยากถามว่า ท่านสารวัตรนาวิน
ค่ะ
ท่านเป็นตำรวจ
อ๋อ
หรือท่านเป็นแม่บ้าน
ค่ะ ฮะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าจะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ จะอธิบายว่าคำถามเมื่อครู่นี้แปลว่าอะไรนะคะให้ฮะให้อาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงที่3ของ Spotlight Thailand ค่ะ